พูดเรื่อง trade war พูดเรื่องการนำขึ้นภาษีอะค่ะตลาดไม่ได้ตอบรับเช่นเดิม เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยเอ็มคิดว่าการที่ตลาดขึ้นมาจากอเมริกาดอลลาร์นะคะยิวที่ขึ้นเนี่ยมันจะกลับขากัน
ขึ้นครับ อันนี้คือทำ คิว อี นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ สองพันหก นะครับ จะเป็น loan of private sector เห็นไหมครับ ทำไมธนาคารกลางต้องไปให้กู้กับ private sector ธนาคารกลางทั้งโลกไม่มีการติดต่อกับ private sector นะครับ ติดต่อกับธนาคารพาณิชย์เท่านั้นนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วมันขึ้นมาสอดคล้องกันไหมครับ ผลตลาดหุ้นญี่ปุ่นในวันที่ลงไป ไม่ได้ไม่ถึงว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเจ๊งนะนะครับ บริษัทอุตสาหกรรมในญี่ปุ่นก็เป็นอะไรที่แข็งแรงอยู่นะครับ แต่มันลงไปเพราะต้องบอกเลยนะครับว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่ลงมาในช่วงนี้นะครับ แพทเทิร์นนะฮะของการถือหุ้นในญี่ปุ่นเหมือนประเทศไทยตอนนี้เลย เพราะนั้นเราถึงบอกว่าน่ากลัว ที่มาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะกำไรบริษัทเป็นหนึ่งล้านล้านเนี่ยมาจาก commodity คุณไปดูสิ ทุกครั้งที่ SET Index ขึ้นไปที่สูงอะ commodity ขึ้น ราคาน้ำมันขึ้นสูงสุด คุณไปดูทุกครั้งเลย พอราคาน้ำมันขึ้นสูงสุด stock gain ไงแต่ไม่ได้ขายของนะ แต่บันทึกเป็นกำไรไง ใช่ไหมครับ คุณไปยอดดูยอดพันแปดไปดูยอดพันเจ็ดราคาน้ำมันขึ้นนะครับ ถูกหลอกหลอกตัวเองตลอดครับใครไม่เข้าใจ stock loss stock gain เนี่ยก็เข้าใจว่าการบันทึกบัญชีของกลุ่มน้ำมันเนี่ยเขาดูสต็อกยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับว่าโรงกลั่นเนี่ยมีน้ำมันอยู่สิบล้านลิตร ห้ามขายนะ ถือเป็นสำรองพลังงานในความมั่นคง พอมันขึ้นไปคุณไม่ได้ขายแต่คุณต้องบันทึกกำไรฮะเวลามันลงมาคุณก็บันทึกขาดทุนฮะไปทำการบ้านแล้วจะเห็นภาพ ญี่ปุ่นโครงสร้างเป็นยังไง คนญี่ปุ่นเนี่ยเข็ดเล่นหุ้นตั้งแต่ตอนเกิดตอนที่เกิด Black Monday ปี สามสิบ นะโครงสร้างของบริษัทญี่ปุ่นก็คือบริษัทประกันฮะไปถือธนาคารฮะธนาคารก็ไปถือกลุ่มบิซูบิชิกลุ่มนู่นกลุ่มนี้นะฮะคือเขาเรียกถือหุ้นไฟกันเป็นลูกโซ่นะครับพอบริษัทสุดท้ายกำไร บริษัทหลานกำไร ลูกบันทึกกำไร กำไรหนึ่งล้าน ตลาดกำไรเป็นสองล้านไหมฮะ บันทึกท่อนที่สามมากำไรอีกเป็นสามล้านไหมครับ คือบันทึกกำไรเข้าไปอ่ะสี่ล้านล้าน สมมุติว่าสี่ทอด แต่กำไรจริงๆกี่ล้านครับ ล้านเดียว แล้วตอนวนลงอ่ะ ลูกพังปั๊บ กำไรของบริษัทในญี่ปุ่นก็ลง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  ลงตลอดเลย นะครับ แต่อุตสาหกรรมของญี่ปุ่นเขาพังไหมครับ ไม่พัง นะครับ ของเราปตท.มีลูกลูกไปออกหลาน นะครับ กลุ่มหนึ่งที่เห็นชัดเลยเจมาร์ท มีลูกลูกไปออกหลานหลานไปออกเหลน ทำอะไรกัน ทำอะไรกันนะฮะเนี่ยเราถึงบอกว่า มันอันตราย ปูนใหญ่เป็นไงครับ เอาอะไรเข้าตลาดมาครับ เอส ซี จี พี คือแผนกหนึ่งอะ ของปูนใหญ่อะ โอ อาร์ ปตท.เข้ามา แล้วเข้ามาทำอะไรครับมาขายทิ้งอะ ใช่ปะ โครงสร้างเนี้ย ก็ถึงบอกว่าเฮ้ยปตท.บริษัทดีของประเทศไทยนี่ไงมันกำลังจะแสดงผลออกมานะครับ เซ็ตลงไปเท่าไหร่ ผมไม่รู้อ่ะผมรู้ว่าไอเดลต้า มันก็ต้องลงไประดับกำไรเติบโตแบบนี้นะฮะ ผมก็เปรียบเทียบกับ NVIDIA เอา พี อี สักสามสิบก็ลงไปเจ็ดสิบอ่ะลงไปยังยังแพงเลยนะฮะ พอไปเทียบกับ NVIDIA ไงก็เทียบไม่ได้ เอ โอ ที นะครับ เออเมื่อกี้มีคนพูดถึงธุรกิจโรงแรมนะ คุณรู้ไหมว่าโรงแรมเนี่ยมันขึ้นตอนโควิด แล้วมันขึ้นไป พี อี เป็นพันเลยนะแล้วมันก็ขายลงมาเรื่อยๆฮะแล้ววันเนี้ย กำไรสองปีหลังโควิดนะยังไม่เท่ากับเงินที่กู้มาชำระดอกเบี้ยเลย แล้วคุณก็บอกว่า กลุ่มท่องเที่ยวดีกลุ่มท่องเที่ยวดี อันนี้พื้นฐานมันเริ่มแสดงออกนะครับ Fed balance sheet เห็นไหมครับ Fed balance sheet อันนี้ก็คือ Fed sheet นะฮะอันนี้ก็เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เห็นไหมครับว่า หุ้นของอเมริกาขึ้น มีความสอดคล้องกับการพิมพ์ คิว อี ตรงนี้ทำ คิว ที ฮะ คิว ที แล้วลง นะครับ ดอกเบี้ยอเมริกาลงยังครับ ยัง นะฮะอันนี้เป็น ยู เอส
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
เป็น Reserve กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ภาพก็เห็นถึงปัจจุบันเลยนะครับ ภาพเนี่ยเราเราเห็นภาพค่อนข้างที่จะชัดนะครับ อันนี้ นะครับ ก็จะเป็น ตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังขึ้นอยู่ นะครับในขณะที่ คิว อี ก็ยังทำอยู่ การลดดอกเบี้ย ของอเมริกาสองครั้งก็เป็นการเติมเงินเข้าไปในระบบของอเมริกาอีกนะฮะคือวิธีคิดเรื่องดอกเบี้ยของประเทศทั้งโลกอ่ะ คิดไม่เหมือนกันนะเพราะความสามารถเนี่ยทำได้ไม่เท่ากัน เพราะอเมริกาเขาประเทศที่ เขาพิมพ์เงินอะนะครับ Fed Fund Rate กับ gold เขาเอา Fed Fund Rate นะครับรวมกับนะฮะ นะครับ รวมกับ คิว อี นะฮะ แล้วเขาก็พันออกมาเป็นทองคำเห็นไหมครับถ้าเราดูชาร์ตเนี่ยเราก็จะเห็นว่า นะครับ มันก็ไม่ได้มีความสำคัญสัมพันธ์อะไรกัน มากมายนักว่า ถ้าพิมพ์เงินแล้วดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยลงแล้วทองจะขึ้นจะลง ทองคำก็เป็นแบบของทองคำ นะครับ hedging เงินเฟ้อ hedging สงครามแล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องท่อนแรกที่พูดถึงนะครับว่า
ความสัมพันธ์ของมัน
อย่าคิดว่า กนง.ลดดอกเบี้ย แล้วจะทำให้ตลาดหุ้นไทยขึ้นเพราะกนง.ลดดอกเบี้ยบริษัทที่ จะโลหุ้นกู้เดือนเมษาไม่ได้ก็โลไม่ได้อยู่ดีครับเพราะมันไม่มีตังค์ นะครับ ดูไปจริงๆครับ ตอนนี้ประเทศไทยมันเป็นเรื่องของน้ำลดตอผุดนะครับอ่าแล้ววันนี้เตรียมมานะครับในในในท่อนสองนะฮะอันนี้เป็นสไลด์เหมือนคราวที่แล้วที่มาพูดนะครับ ก่อนมาพูดวันหนึ่งเนี่ยพี่บอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะมีสัมมนา อันนี้เป็น global สี่แล้วนะครับ
อันนี้เดี๋ยว global สี่นี้จะเป็น
เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยมาตรงท่อนสอง
มา มาท่อนสองครับ
อ่าตอนท่อนสอง
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ ว่าว่ามีอะไรบ้าง
ฟังแล้วรู้สึกหดหู่แล้วน่ากลัวแล้วนะ
นะครับ
<laughs> รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีประเทศเราที่เดียวที่มันพิมพ์ คิว อี พิมพ์อะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้ แต่ว่าเฮ้ยเริ่มมีแนวคิดใหม่ ฟังอาจารย์นิพนธ์ทุกครั้งเป็นไงครับ สนุกแล้วก็ได้แนวคิดใหม่ๆ ที่เราไม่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 เคยคาดคิดนะครับ แต่ว่ามัน make sense เนาะเหมือนการนับกำไรหลายทอดเนี่ยเออผมเพิ่งเคยฟังแล้วก็รู้สึกเห็นด้วยนะครับ มาที่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในงานวันนี้เลยนะฮะในงานวันนี้คุณเอมนะครับ อยากให้คุณเอมฉายภาพ asset ในโลกแล้วกัน ทั้งอเมริกาอาจจะแตะฮั่งเส็งอินเดียญี่ปุ่น ตอนนี้ภาพรวมๆมันเป็นยังไงบ้างครับ ทั้ง macro economic กับ fund flow เนี่ยตรงไหนน่าสนใจตรงไหนแพงไปแล้วในมุมมองคุณเอมครับ เชิญครับ
ได้ค่ะ ก็เอ็มว่า key message ก็คือว่า หนึ่ง คือตอนที่ทรัมป์ได้รับตำแหน่งเนี่ย เอ็มคิดว่าตลาดเนี่ยเขาก็มีการ price in ค่ะพี่วีว่าอเมริกาน่าจะดีใช่ไหมคะ ยู เอส exceptionalism แล้วก็ดอลลาร์แข็งนะคะยิวก็ปรับตัวขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปลองย้อนดูตอนทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ pattern ก็จะคล้ายๆกัน ก็คือยิวก็ขึ้น ดอลลาร์ก็แข็งนะคะ fund flow ไหลกลับไปที่อเมริกาค่ะ โดยเฉพาะตอนช่วง trade war นะคะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราได้รู้จัก trade war ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นครั้งที่ สอง แล้วเราก็รู้แหละว่า strategy เขาเป็นยังไง ทรัมป์ใช้ trade war ใช้การขึ้นภาษีเนี่ยเพื่อเป็นเครื่องมือในการเจรจา เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าหลังๆพอทรัมป์พูดเรื่อง trade war พูดเรื่องการนำขึ้นภาษีอะค่ะ ตลาดไม่ได้ตอบรับเช่นเดิม เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยเอ็มคิดว่าการที่ตลาดขึ้นมาจากอเมริกาดอลลาร์นะคะยิวที่ขึ้นเนี่ยมันจะกลับขากัน ก็คือแทนที่ปีนี้ดอลลาร์จะแข็งใช่ไหมคะเอ็มคิดว่าอ่อนนะคะ แล้วก็ยิวที่ตอนนี้ปรับตัวขึ้นค่อนข้างสูงนะคะ ตัวพันธบัตรรัฐบาลค่ะ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเขาจะค่อยๆลงนะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นค่ะ จากที่เราคิดว่าตลาดหุ้นอเมริกาจะดีอยู่ประเทศเดียวค่ะ เอ็มคิดว่าตอนนี้ก็เริ่มมีประเทศที่น่าสนใจขึ้นมานะคะ ประเทศที่พี่มี่ลงทุนเยอะด้วยค่ะ นั่นก็คือประเทศจีนนะคะ เอ็มคิดว่าการมาของ DeepSeek จริงๆ ไม่ใช่จุดจบหุ้นอเมริกา ไม่ใช่จุดจบหุ้น tech นะ แต่ว่ามันเป็นการเตือนให้เราเห็นว่าจีนเขาก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆค่ะพี่มี่เอ็มก็คิดว่าตอนนี้สิ่งที่ตลาด price in เข้ามาตั้งแต่ทรัมป์ได้รับตำแหน่งอ่ะมันอาจจะ reverse นะคะ แล้วก็ต้องเน้นว่ากระจายออกจากหุ้นอเมริกาบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาก็นำโดยหุ้น tech ที่ขึ้นมา สองถึงสาม ปีแล้วเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ถ้าถ้าให้เลือกเร็วๆนะครับ สมมุติว่าจีนญี่ปุ่น อินเดียครับคุณเอม สมมุติว่าเรามีเงินร้อยบาทเนี่ยสามประเทศนี้เราเอ้ยฟังคุณเอมมามันก็น่าสนใจทั้งสามประเทศเนาะเราแบ่งยังไงดีครับ
ค่ะ
ในวันนี้
ปีนี้ จากที่ผ่านมาพี่มี่เอ็มเคยชอบอินเดียมาโดยตลอดค่ะ แต่ว่าปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า เอ็มว่ายังไม่ใช่ปีของอินเดีย เพราะว่าจริงๆแล้วพอโมดิเขาได้รับตำแหน่งวาระที่ สาม ค่ะ ปรากฏว่า fund flow ไหลออกฝรั่งขายนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าวาระที่ สาม ของเขาเนี่ยรวบรวมเสียงข้างมากไม่ได้เยอะค่ะ เพราะฉะนั้นพวกโครงการอนุมัติค่าใช้จ่ายอะไรไม่ไม่ค่อยผ่าน ไม่ค่อยมีเมกะโปรเจกต์ออกมา แล้วก็ผ่านกฎหมายผ่านสิ่งที่เขาเคยบอกว่าจะปฏิรูปกฎหมายแรงงานอะไรเงี้ยทำไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็น fund flow นักลงทุนต่างชาติที่ไปลงทุนอินเดียแบบน้อยลงมากๆ แล้วก็ตอนนี้กำไรของบริษัทในอินเดียเนี่ยปรับลดลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ valuation ค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นถ้าให้เอ็มเลือกระหว่างจีน ญี่ปุ่น แล้วก็อินเดียเอ็มอาจจะเลือกญี่ปุ่น แล้วก็จีนมากกว่าค่ะ ด้วยด้วยแง่มุมของกำไรที่ปรับขึ้นแล้วก็ valuation ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ ผมเองเนี่ยจริงๆ หลังโควิดไปเที่ยวหลายที่มากเนาะทุกที่ที่ผมไปเศรษฐกิจแย่หมด มีที่เดียวที่เศรษฐกิจมันดีมากคือญี่ปุ่น ผมไปญี่ปุ่นมา แปดเก้ารอบนะรอบนี้พาคุณแม่ไปเนี่ย จะกินร้านอะไรก็แล้วแต่ผมเข้าคิวชั่วโมงหนึ่งแล้วผมคิดร้านอะไรวะมันมีชื่อเสียงด้วยเหรอวะเนี่ยร้านนี้มันก็ดูดูดาดาดดื่นๆอะไรเงี้ยคือคนเยอะคนจีนนี่แหละเข้ามาเยอะมากนะครับ แล้วก็ตลาดจีนก็เหมือนที่คุณเอมบอกเป็นตลาดที่น่าสนใจมาก แต่คุณจะเข้าไป
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ